พลนะครับเดี๋ยวมาฟังกันนะว่าป้าแตนเนี่ยพูดถึงทนายรัชพลว่ายังไงบ้างนะครับอ่ะ
นะ เอาจริง อ่าอันนี้ไม่ได้ชมทนายรัชพลนะตรงเนี้ยนะตรงจุดเนี้ยแกบอกว่าแกมีเอกสารช่วยอาจจะช่วยได้เอาไปให้ทนายดูซิอะไรประมาณเนี้ยถ้ามันช่วยได้มันได้ เออป้าก็ ทักไปไลน์ไปท่านก็ไม่ได้ต้องไม่ต้องอะไรมากมายเลยเราทักไปเราก็ก็คุยแล้วก็ท่านก็ให้เอกสารมาไม่ได้บอกว่า อย่างโน้นอย่างนี้นะต้องทำอย่างโน้นนะต้องอะไรอย่างนี้นะไม่มีไม่มีอะไรมากมายเลยอ่าท่านก็ให้มาอันนี้คือส่วนที่ดีแล้วก็คือชมเลยนะเออสำหรับทนายรัชพลเนี่ยต้องขอบคุณท่านมากด้วยนะแล้วก็ขอบคุณท่านไปแล้วด้วยแล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยที่
อ่ะโอเคนะครับก็ขอบคุณป้าแตนนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกนะผมมีเอกสารก็ ให้ได้นะครับแต่เดี๋ยวคนจะบอกว่าผมมาช่วงมาช่วยอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ช่วยหรอกนะครับมันก็เป็นข้อเท็จจริงบางสิ่งบางอย่างที่ผมคิดว่าในคดีของ น้องชมพู่เนี่ยไม่น่ามีนะครับแล้วก็ มันจะเอาถามว่าพยานหลักฐานพวกนี้เอาเข้าได้ไหมนะครับก็ ไม่ไม่น่าจะได้แหละนะครับแต่ว่าก็อาจจะอาจจะเป็นข้อมูลนะครับก็ให้ทางทนายใหม่เนี่ยไปพิจารณาเอานะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่าแต่ต้องบอกนะว่ามีอีกนะครับเดี๋ยวผมส่งให้ป้าแตนล็อตสองนะครับซึ่ง ผมก็มาคิดคิดดูเฮ้ยไอตัวนี้มันก็น่าจะน่าจะส่งให้นะครับส่วนเขาจะใช้ได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ต้องแล้วแต่ทนายนะครับอย่างน้อยมันเป็นข้อมูลน่ะนะแต่เพียงแต่ว่า จะเอาเข้าเนี่ยมันคง มันไม่น่าจะเอาเข้าได้หรือไม่ได้ก็รู้ไม่รู้นะครับแล้วแต่นะครับเราก็ต้องบอกอีกนะว่าผมยังมีสืบพยานกับ คนบางคนนะครับก็เอาตามตรงสืบพยานกับสารวัตรแจ๊ะในเดือนตุลาปีหกแปดเนี่ยนะครับที่จะถึงนะก็ยังไม่รู้ว่าจะมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่เพิ่มเติมมาหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับแต่ก็คง คืออาจจะไม่ลึกไปถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับเป็นเพราะว่าเป็นคดีที่ เขาสารวัตรแจ๊ะเนี่ยฟ้องหมิ่นผมมานะครับแต่ว่าคงไม่คงสืบกันไม่ถึงในคดีของน้องชมพู่แต่ก็ไม่รู้ไงนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเอกสารล็อตที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมก็คงจะส่งให้นะครับถามว่า ต้องเรื่องมากอะไรไหมไม่ไม่หรอกนะฮะจริงๆผมบอกว่าผมจะไม่ยุ่งอยู่แล้วนะครับแต่ป้าแตนก็ขอมาโอเคก็ขอมาเราก็ให้นะครับอันนี้ก็คงไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะครับแล้วก็ผมดูแล้วผมไม่ได้เดือดร้อนว่าต้องวิ่งไปศาลนู่นนี่นั่นอะไรนะครับก็แค่เอาเอกสารมาแล้วก็ส่งให้ทางไลน์เท่านั้นเองนะครับมันก็ไม่ได้ยาก แล้วก็อ่ะขอมาก็ให้นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ส่งให้เรียบเรียบร้อยแล้วนะครับในล็อตแรกนะฮะเดี๋ยวส่งให้ล็อตที่สองอีกนะครับเดี๋ยวคนจะหาว่าเอ๊ะบอกว่าจะให้แล้วไม่ให้ต้องวิ่งไปศาลเอาเองไม่ใช่นะครับผมส่งไปไปให้ตั้งสองเอ่อสองสามอาทิตย์หรือว่ากี่วันแล้วไม่รู้นะครับแต่ว่าก็ส่งไปแล้วนะครับแล้วก็ เรื่องนี้นะครับผมจริงๆอ่ะบอกว่าจะไม่อยากยุ่งแต่ว่าขอมานะครับแล้วมันก็ไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงก็ให้ไปนะครับก็เดี๋ยวรอนะครับล็อตที่สองเดี๋ยวก็ส่งให้ในเร็วๆเนี่ยเดี๋ยวมีเวลาก็สแกนส่งให้ก็เท่านี้นะครับก็
นะ เอาจริง อ่าอันนี้ไม่ได้ชมทนายรัชพลนะตรงเนี้ยนะตรงจุดเนี้ยแกบอกว่าแกมีเอกสารช่วยอาจจะช่วยได้เอาไปให้ทนายดูซิอะไรประมาณเนี้ยถ้ามันช่วยได้มันได้ เออป้าก็ ทักไปไลน์ไปท่านก็ไม่ได้ต้องไม่ต้องอะไรมากมายเลยเราทักไปเราก็ก็คุยแล้วก็ท่านก็ให้เอกสารมาไม่ได้บอกว่า อย่างโน้นอย่างนี้นะต้องทำอย่างโน้นนะต้องอะไรอย่างนี้นะไม่มีไม่มีอะไรมากมายเลยอ่าท่านก็ให้มาอันนี้คือส่วนที่ดีแล้วก็คือชมเลยนะเออสำหรับทนายรัชพลเนี่ยต้องขอบคุณท่านมากด้วยนะแล้วก็ขอบคุณท่านไปแล้วด้วยแล้วก็สำหรับบางคนเนี่ยที่
อ่ะโอเคนะครับก็ขอบคุณป้าแตนนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสหรอกนะผมมีเอกสารก็ ให้ได้นะครับแต่เดี๋ยวคนจะบอกว่าผมมาช่วงมาช่วยอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ช่วยหรอกนะครับมันก็เป็นข้อเท็จจริงบางสิ่งบางอย่างที่ผมคิดว่าในคดีของ น้องชมพู่เนี่ยไม่น่ามีนะครับแล้วก็ มันจะเอาถามว่าพยานหลักฐานพวกนี้เอาเข้าได้ไหมนะครับก็ ไม่ไม่น่าจะได้แหละนะครับแต่ว่าก็อาจจะอาจจะเป็นข้อมูลนะครับก็ให้ทางทนายใหม่เนี่ยไปพิจารณาเอานะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่าแต่ต้องบอกนะว่ามีอีกนะครับเดี๋ยวผมส่งให้ป้าแตนล็อตสองนะครับซึ่ง ผมก็มาคิดคิดดูเฮ้ยไอตัวนี้มันก็น่าจะน่าจะส่งให้นะครับส่วนเขาจะใช้ได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ต้องแล้วแต่ทนายนะครับอย่างน้อยมันเป็นข้อมูลน่ะนะแต่เพียงแต่ว่า จะเอาเข้าเนี่ยมันคง มันไม่น่าจะเอาเข้าได้หรือไม่ได้ก็รู้ไม่รู้นะครับแล้วแต่นะครับเราก็ต้องบอกอีกนะว่าผมยังมีสืบพยานกับ คนบางคนนะครับก็เอาตามตรงสืบพยานกับสารวัตรแจ๊ะในเดือนตุลาปีหกแปดเนี่ยนะครับที่จะถึงนะก็ยังไม่รู้ว่าจะมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่เพิ่มเติมมาหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับแต่ก็คง คืออาจจะไม่ลึกไปถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับเป็นเพราะว่าเป็นคดีที่ เขาสารวัตรแจ๊ะเนี่ยฟ้องหมิ่นผมมานะครับแต่ว่าคงไม่คงสืบกันไม่ถึงในคดีของน้องชมพู่แต่ก็ไม่รู้ไงนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเอกสารล็อตที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมก็คงจะส่งให้นะครับถามว่า ต้องเรื่องมากอะไรไหมไม่ไม่หรอกนะฮะจริงๆผมบอกว่าผมจะไม่ยุ่งอยู่แล้วนะครับแต่ป้าแตนก็ขอมาโอเคก็ขอมาเราก็ให้นะครับอันนี้ก็คงไม่เหลือบ่ากว่าแรงนะครับแล้วก็ผมดูแล้วผมไม่ได้เดือดร้อนว่าต้องวิ่งไปศาลนู่นนี่นั่นอะไรนะครับก็แค่เอาเอกสารมาแล้วก็ส่งให้ทางไลน์เท่านั้นเองนะครับมันก็ไม่ได้ยาก แล้วก็ ขอมาก็ให้นะครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นก็ส่งให้เรียบเรียบร้อยแล้วนะครับในล็อตแรกนะฮะเดี๋ยวส่งให้ล็อตที่สองอีกนะครับเดี๋ยวคนจะหาว่าเอ๊ะบอกว่าจะให้แล้วไม่ให้ต้องวิ่งไปศาลเอาเองไม่ใช่นะครับผมส่งไปไปให้ตั้งสองเอ่อสองสามอาทิตย์หรือว่ากี่วันแล้วไม่รู้นะครับแต่ว่าก็ส่งไปแล้วนะครับแล้วก็ เรื่องนี้นะครับผมจริงๆอ่ะบอกว่าจะไม่อยากยุ่งแต่ว่าขอมานะครับแล้วมันก็ไม่ได้เหลือบ่ากว่าแรงก็ให้ไปนะครับก็เดี๋ยวรอนะครับล็อตที่สองเดี๋ยวก็ส่งให้ในเร็วๆเนี่ยเดี๋ยวมีเวลาก็สแกนส่งให้ก็เท่านี้นะครับก็มาแจ้งข่าวเกี่ยวกับกกอกนะครับว่าจะช่วยอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ช่วยหรอกนะครับมันก็เป็นข้อเท็จจริงบางสิ่งบางอย่างที่ผมคิดว่าในคดีของ น้องชมพู่เนี่ยไม่น่ามีนะครับแล้วก็ มันจะเอาถามว่าพยานหลักฐานพวกนี้เอาเข้าได้ไหมนะครับก็ ไม่ไม่น่าจะได้แหละนะครับแต่ว่าก็อาจจะอาจจะเป็นข้อมูลนะครับก็ให้ทางทนายใหม่เนี่ยไปพิจารณาเอานะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่าแต่ต้องบอกนะว่ามีอีกนะครับเดี๋ยวผมส่งให้ป้าแตนล็อตสองนะครับซึ่ง ผมก็มาคิดคิดดูว่าไอ้ตัวนี้มันก็น่าจะน่าจะส่งให้นะครับส่วนเขาจะใช้ได้หรือไม่ได้เนี่ยก็ต้องแล้วแต่ทนายนะครับอย่างน้อยมันเป็นข้อมูลน่ะนะแต่เพียงแต่ว่า จะเอาเข้าเนี่ยมันคง มันไม่น่าจะเอาเข้าได้หรือไม่ได้ก็รู้ไม่รู้นะครับแล้วแต่นะครับเราก็ต้องบอกอีกนะว่าผมยังมีสืบพยานกับ คนบางคนนะครับก็เอาตามตรงสืบพยานกับสารวัตรแจ๊ะในเดือนตุลาปีหกแปดเนี่ยนะครับที่จะถึงนะก็ยังไม่รู้ว่าจะมีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่เพิ่มเติมมาหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับแต่ก็คง คืออาจจะไม่ลึกไปถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับเป็นเพราะว่าเป็นคดีที่ เขาสารวัตรแจ๊ะเนี่ยฟ้องหมิ่นผมมานะครับแต่ว่าคงไม่คงสืบกันไม่ถึงในคดีของน้องชมพู่แต่ก็ไม่รู้ไงนะครับว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเอกสารล็อตที่สองเนี่ยเดี๋ยวผมก็คงจะส่งให้นะครับถามว่า ต้องเรื่องมากอะไรไหมไม่ไม่หรอกนะฮะจริงๆผมบอกว่าผมจะไม่ยุ่งอยู่แล้วนะครับแต่ป้าแตนก็ขอมาโอเคก็ขอมาเราก็ให้นะครับอันนี้ก็คงไม่เหลือ